มื้อนี้พามากินหมากองุ่นอีสาน หรือว่าเขาเจ้าเอิ้นอีกชื่อทับทางบ้านสิเอิ้นว่าหมากส้มสอยค่ะหมากส้มสอย เดี๋ยวมาซิมกันว่าแซ่บบ่ มีเทิงหมากดำหมากดำนี่สุกแล้ว หมากดำหวาน หมากดำจะหวาน หมากแดงๆนี่ อืมเปรี้ยว เปรี้ยว น้ำจิ้ม น้ำจิ้มปลาร้าใส่หั่นหอมแดงหั่นพริกสดจ้ะใส่ข้าวคั่วนำแบบลาบแล้วสิพามากินเลย แซ่บๆจ้ะ มีพริกสด มีหอมแดง อืม อืมแซ่บอืมบ่คิดว่ามันสิเข้ากันปานนี้หัวได้กินเทื่อแรกจิ้มกับน้ำจิ้มอันนี้ซุเทื่อจะคลุกกับคลุกกับน้ำไอ้พริกผงเด้ออืมโดนมากแซ่บอีหลีอืมมันเป็นฤดูกาลของมันเนาะ เปรี้ยว หน่วยดำดำหวาน แต่หน่วยแดงนี่สิเปรี้ยวส้มกินกับแจ่วพอดีเลยอุ๊ยน้ำลายแตกขนาดกินเองน้ำลายแตกเองอืมหมากไม้พื้นบ้านจั่งซี้บ่ได้ซื้อจักอย่าง ลุงป้าน้าอาเอามาให้ อยู่บ้านนอกเราเนาะ มันขึ้นนำไร่นำนาเราแหมค่ะ แล้วก็เก็บเอาได้เลย อืมไผมักกินส้มจัด รู้สึกว่าอยู่นำตลาดอาจจะมีขายแต่บ่รู้ในเมืองสิมีบ่เด้ออืม แซ่บอีหลี มีหมากลน หมากลน สิพาเอาร้อยน้ำจิ้ม โอ้ อืม แซ่บหลาย ถ้าตามบ้านนอกเนาะ ยามไปไร่ไปนากินยามบ่าย อืม เบิ่งแหน่ อืมพี่น้อง ลอยน้ำ ตักกินทีเนี่ย มีพริกสดหอมแดงพร้อม แซ่บ อืม แซ่บหลายเด้อ ของพวกนี้ อืม อืม แซ่บคัก ค่ะ ทั้งหอมแดงขอนำเด้อ เข้ากันปานหยังกินกับบักส้ม หอมแดง แซ่บแซ่บแซ่บ เบิ่งเด้อ อืมแล้วเบิ่งนะ สะออน จอยก็เพิ่งได้กินคือกัน เป็นฤดูกาลมันเนาะ ผลไม้ตามฤดูกาล หมากส้มสอย เนาะ เม็ดมันข้างใน มันบ่แข็ง ยำให้ละเอียดกินไปนำกันได้เลย อืม ให้สิบเต็มสิบ อืม ตังกินไหมลูก มา อืม น้ำจิ้มตันอยู่ตรงนั้น แบบ นัวอีหลี อืม หลานอดบ่ได้ นั่งเบิ่ง เพิ่นมักบักส้มอยู่แล้วเพิ่นนี่ เพิ่นเป็นคนสุกใสเพิ่นเลยบ่ออกกล้องนำ เบิ่งเด้อ อืม อร่อยไหมลูก
อืม
อืม
เปรี้ยว
อืม แซ่บมาก แบบพวกนี้ บ้านเฮาสิดีอย่างหนึ่ง บักส้มซอย หมากกระทกโลก หมากอิหยังตามฤดูกาลสิบ่ได้ซื้อ เพราะว่ามันหลายจน อาจจะเอามาแจกเอามาให้กันกินปันกันกินเนาะ น้ำใจ เบิ่ง สุดยอด อืม เปรี้ยวปะ สมกันน่าหลาเลย มากินไต่ห่มม่วงเนาะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์แหน่ อืม เอา อืม จับ ไอ้ลูกนี่อันเนี้ย มันมีเม็ดดำด้วย เอานั้นไป เอาอย่างมาแลกกับบ่ยอม